วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่พรกฉบับใหม่มีผลให้ผู้บริการเครือข่ายโทรศัพท์และสถาบันการเงินที่ไม่ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันมีส่วนรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดจากคดีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่พระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผลบังคับใช้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป โดยกำหนดให้ผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์และสถาบันการเงินที่ไม่ปฏิบัติตามมาตรการป้องกัน มีส่วนร่วมรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่เกิน ห้าแสน บาทในขณะที่พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการสอทบอกว่าพรกฉบับนี้มีอุปสรรคให้ตำรวจและธนาคารไม่สามารถคืนเงินให้กับผู้เสียหายได้ทันทีแบบเมื่อก่อนเพราะต้องรอให้ปปงประกาศเฉลี่ยทรัพย์และคืนเงินให้กับผู้เสียหาย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนได้พบการเข้าถึงข้อมูลที่จัดเก็บอยู่ในระบบยืนยันไม่มีข้อมูลสำคัญอื่นรั่วไหลและได้ยกระดับมาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของระบบแล้ว
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ